สุดยอดครับบั้งไฟลม สี่ร้อย แผ่นบ้านหนองยอของเราครับผมจากทีมงานสร้างแสงทีมครับหนองยอเรามีทุกปีครับแบบนี้ครับ บั้งไฟลมยักษ์
มันเป็นการพัฒนาขึ้นทุกปีของทีมช่างนะครับ มันมีประสบการณ์พวกเราจะทำบั้งไฟลมมานี่ประสบการณ์ประมาณสิบปีแล้ว มันก็ active มันพัฒนาเป็น generation ใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยมัน
ฝนไม่กลัว ฝนก็บ่บ่สอดดอกเนาะมันสิสอดดอก มาพี่มาพี่ ได้ครับ
เอาไปจูดบ่
นี่ครับผมผมเฮ็ดได้นี่
โอ้ ช่างกล้องเล่นบ่เนี่ย
เจ้าเจ้าบ่ต้องเฮ็ดไอ้กุ้ง
ช่างกล้องเล่นบ่
แล้วบ่ขึ้นจักเที่ยเอาเมื่อวานก็บ่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปอยู่
บ่ ซื้อซื้อน้ำพี่โจมาจุดจักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้ เอานี่มาบัด
เออ บั้งไฟลมยักษ์ครับ บั้งไฟลมยักษ์สี่ร้อยแผ่นครับ กำลังสิ ทำการจุดแล้วนะครับ
ต่อยังมาต่อต่อคนไป มามาทางไปทางไปเร็ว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  มันสิเปียกบ้างเมื่อไหร่ดิ รอแล้วตี้อยากโดด
ไปเบิ่งนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปจับไปจับ นี่คือเซียนครับสร้างเร็วเพิ่นของเพิ่น เซียนไปลมเนาะ
เอียงเอียงเอียงนั่งผุดลงนะเจ้าด้วย
ยังอีกยังอีก ยังอีก
อย่างลงทางพี่
อ่าพิธีอะไรปล่อยโคมลม
บ่แห้ง
วัดบ้านหนองยอนะครับ ไม่มีที่ใดนะครับ นอกจากที่นี่
เป็นเป็นปีที่ที่ที่สิบแล้วครับ อัศจรรย์ ใส่วันไหนใส่ดิ ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ โอ้มาไปง่ายเลยวะ เนาะ
สุดยอดครับบั้งไฟลม สี่ร้อย แผ่นบ้านหนองยอของเราครับผมจากทีมงานสร้างแสงทีมครับหนองยอเรามีทุกปีครับแบบนี้ครับ บั้งไฟลมยักษ์
อัศจรรย์ครับ
สุดยอดครับ
ที่อื่นไม่มีมีหนองยอ
ที่อื่นไม่รู้ครับแต่ว่าเรามีทุกปี
สุดยอดจุดง่ายครับเลย
ง่ายครับว่า
ปีนี้ง่ายครับพี่
เมื่อยสร้าง
เป็นไงครับสร้างเอ สุดยอดครับสุดยอดฝีมือทีมงานครับครับโอ้ทีมงานเยาวชนน้องยอครับ ขึ้นง่ายฮะเนาะโม่คือ
ท่านใส่ทำนี่ ว่าใครเห็นวะ
แม่นครับครับ ครับดันกงไว้นะเรื่องกงมันดีครับเนาะ
สวยสวย ตบตบมือสร้างนะตบมือสร้างนะ สุดยอดครับมัน
สร้างสร้างเล้ากงนี่คือสร้างเล้ากง
สร้างมันเถอะขึ้นดิ มันเป็นน้ำผู้เรา
เออใช่ใช่
ถ้าปานผู้ยังขี่เราเนี่ยโลกเอในตลาด
มันคือคุยเลยครับ
นี่ครับทีมงาน ทีมงานเอฟบังไฟลมครับ
นิ้วเข่าครับนิ้วเข่าครับนิ้วเข่า
เนี่ย คนคนไหล คนไหลยืนในอาจารย์ปานี่ออนคลิปได้บ่น่ะแนวนี้ดราม่าอีกเนี่ย
<laughs> ได้ได้ เนี่ยในคลิปเองบอกว่าฉีดวัคซีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับนะ
เออแม่นอยู่เออจังมา เนาะ ถ่ายทำก่อนล็อกดาวน์หืม
ดับไฟก่อนดับไฟก่อน น้ำบ่หลับไอ้น้ำบ่
สุดยอดครับ เยาวชนบ้านเฮา สุดยอดครับขึ้นง่ายครับ มาไหนก็เจียนเจียนตา
หิวสมัย
แม่เราเดี๋ยวว่าถามเรื่องไฟลม
อัน
บ่โอ้ขึ้นดีครับขึ้นดีครับขึ้นดี
ฝากฝากความไปฮอดอันปลายทางเลยนะครับ มื้อนี้เขาส่งไปทางปทุมราชครับเดี๋ยวนี้
แมนฝากฝากไอ้เบิ้ลมาทุ่มหลานเอามาส่งให้เด้อครับ
เออ
ว่านี่คือไปทางนี่เว้ยเนาะ
ธรรมดาพี่เด้
เออ
ไม่ยุแจนี่แหละ
เออ
<laughs> ไม่ยุแจนี่แหละ
สุปีมันใส่ไงเนาะ
มันดี
สุปีมันใส่ไงปีนี้ใส่หน่อยขึ้นง่ายหอมมา ไปน้ำไหมเฮ้ย ให้ความเห็นเป็นยังไงครับของ
สุดยอดครับสุดยอด
เยาวชน
สุดยอดครับ สุดยอด
ทีมครับขึ้นง่ายครับเนาะ ไปไหนครับอัน หมอเมนยูขึ้นนะ
โอ้สามสองครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่โดโอ้
เก็บใจไว้ไต เก็บใจไว้ไต
ปิดโทรทัศน์โซ่เบิ่งแต่เครื่องแรก
ด้วยอ่ะ
เออ
แล้วเจอลิเวอร์พูล
เออเจอกันเจอกัน แดงเดือดยี่สิบสี่นี้เจอกันครับ
จัดไปเลยครับสามขวด
เออ ความเห็นเนี่ยเป็นยังไงอัน ไฟลมนะ
มันเป็นการพัฒนาขึ้นทุกปีของทีมช่างนะครับ มันมีประสบการณ์พวกเราจะทำบั้งไฟลมมานี่ประสบการณ์ประมาณสิบปีแล้ว มันก็ active มันพัฒนาเป็น generation ใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยมันอาจจะมีแบบ masterpiece มากกว่านี้ไปทุกๆปีครับผมฝากติดตามนะครับ ขอบคุณช่างทุกคนนะครับ ขอบคุณครับจากตัวแทนน้องยอครับ
ครับสวัสดีครับ